เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
ท่านผู้ชมเจ้าขาเศรษฐีบ้านทุ่งวันนี้จะพาไปพบกับนายทหารหนุ่มที่ smart มุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ว่าจะดูแลการฝึกของกำลังพล ห่วงใยเรื่องการกินอยู่ สิ่งที่แน่นอน คือต้นแบบในการใช้เวลาว่าง หารายได้เพิ่มไม่เบียดบังเวลาราชการ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่กองร้อยหนุ่มหวานหรือเสจะเป็นเซียนครับพี่ๆครับ
สร้างรายได้ให้ตนเองและกำลังพลเพื่อไม่ให้ทุกคนได้แตกแถว ไปชมบรรยากาศกันเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
ใครจะคิดว่านายทหารหนุ่มมีมุมมองที่ไม่เหมือนใคร ท่านมีใจรักชาติ มีศาสนา มีองค์พระมหากษัตริย์ สร้างรายได้กับกำลังพล พันโทธนพล สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับยายเมธครับ
แล้วก็ป๋าบัตร แต่วันนี้เรามาคุยเรื่องราวของเสก่อนจากที่ท่านดูจากสรีระร่างกายของท่านเป็นนายทหารหนุ่ม
ใช่ ครับ ครับไม่ได้ครับเพราะว่าด้วยหน้าที่การงานของเราแล้วเนี่ยครับร่างกายเราต้องพร้อมเสมอครับเมื่อได้รับภารกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าร่างกายเราอ่อนแอเนี่ยเราไม่สามารถจะควบคุมการปฏิบัติของกำลังพลหรืออาจจะไม่สามารถทำให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงได้ถ้าเราอ่อนแอ
จ้ะ นั่น
นี่คือความจำเป็นที่เราต้องสร้างเสริมสมรรถภาพร่างกายเป็นประจำทั้งผมและกำลังพลทั้งหมด
ตอนฝึกเนี่ยก็ไปฝึกหนักไม่ว่าหมู่ตอนหมวดลาดตระเวนอะไรต่างๆก็ไปฝึกอยู่
ใช่ครับฝึกทุกปีครับเป็นการฝึกตามวงรอบประจำปีอยู่แล้วผมพูดเสมอว่าการฝึกนี่คือสวัสดิการที่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราขาดการฝึกทบทวนในการปฏิบัติเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นหรือเราต้องใช้กำลังหรือเราต้องปฏิบัติตามภารกิจที่ได้รับการมอบหมายเนี่ยแล้วเราขาดการฝึกเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ทันท่วงทีนะครับพร้อม 24 ชั่วโมงครับสำหรับทหารไทยแต่การที่จะบริหารความต้องการของคนหมู่มากเนี่ยให้ผลออกมาดีที่สุดคือกระทบกับส่วนรวมน้อยที่สุดอันนั้นคือสิ่งที่ผมตั้งใจทำมาตลอด
การฝึกในหน่วยท่านก็ต้องไปดูเองไหม
ใช่ครับเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ
ทุกขั้นตอน
ต้องออกแผนกำหนดหัวข้อการฝึกควบคุมการฝึกจนการฝึกสำเร็จลุล่วงโดยดีโดยที่ไม่มีกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บนะครับอันนี้คือสิ่งเป้าหมายสำคัญครับยุทโธปกรณ์หน่วยไม่ชำรุดเสียหายท่านผู้บังคับกองพันของผมเนี่ยท่านก็มีดำริอยู่แล้วในการที่จะดูแลกำลังพลนะครับในทุกกลางวันเนี่ยจะมีอาหารสำหรับกำลังพลทั้งหมดคือใครอยากทานก็ทานใครอยากออกไปทานนอกก็แล้วแต่นะครับแต่ท่านผู้พันของผมเนี่ยท่านก็จัดเตรียมอาหารไว้ให้สำหรับกำลังพลทั้งกองพันอยู่แล้วผมพามาดูพื้นที่สีเขียวนะครับของกองพันระวังป้องกันซึ่งท่านผู้บังคับกองพันของผมเนี่ยท่านมีดำรินะครับเพื่อที่จะทำพื้นที่บริเวณนี้ที่เรามีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์กับกำลังพลและครอบครัวนั่นก็คือการเอาโมเดลของโคกหนองนาจากแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะครับนำมาประยุกต์ดัดแปลงให้เข้ากับพื้นที่ที่เรามีอยู่นี่คืออาหารจากโรงประกอบเลี้ยงนะครับพออาหารเหลือในแต่ละมื้อเนี่ยขนมาเอาเข้าใส่เครื่องนี้เพื่อให้เกิดออกมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งไม่มีเคมีอะไรทั้งสิ้น